เดี๋ยวเราปิดท้ายช่วงนี้คุณผู้ชมชวนไปติดตามบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้รวยหนึ่งมีนาคมนะคะคือหนึ่งเดือนลุ้นกันแค่สองวันละค่ะหนึ่งกับสิบหกของทุกเดือน
ครับ อืม
ไปที่บรรยากาศจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรอบนี้นะคะงวดนี้เนี่ยแหละค่ะต่างจากงวดก่อนๆเลยที่บอกว่าต่างต้องบอกแบบนี้นะคะคืองวดที่แล้วพ่อค้าแม่ค้าบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขายสลากไม่หมดถึงขั้นได้ซื้อกันราคาคู่ละเจ็ดสิบบาทคุณนัท
ครับ
แต่รอบนี้ขายราคาเดิมแปดสิบบาทไม่มีการลดราคานะคะ
ครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับหนึ่งในแม่ค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณวรีพัฒน์จันเกษมเล่าให้ฟังนะคะว่างวดนี้หนึ่งมีนาคมรับสลากมาขายยี่สิบเล่มเท่านั้นคืองวดที่แล้วรับมาประมาณสามสิบเล่มแล้วขายไม่หมดแม้ว่าจะยอมลดราคาขายขาดทุนเหลือแค่บาทละเจ็ดสิบบาทก็ขายไม่หมดงวดนี้ก็เลยรับมาขายปริมาณน้อยลงและไม่ลดราคาเหมือนงวดก่อนๆคาดว่าจะขายหมดก่อนที่สลากกินแบ่งนี้จะประกาศผลแน่นอนในช่วงบ่ายๆนี้นะคะ
อืม ครับผม ส่วนที่อุดรก็เหมือนกันนะฮะที่แยกเฉลิมพระเกียรติหรือว่าสี่แยกหอนาฬิกาเป็นแหล่งจำหน่ายสลากกินแบ่งขนาดใหญ่ของจังหวัดมีประชาชนเดินทางมาหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเพื่อเสี่ยงโชคออกไปฮะเสี่ยงโชคนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่ช่วงบ่ายนี้จะมีการออกสลากส่วนใหญ่ยังคงขายราคาคู่ละแปดสิบบาทครับไม่ลดราคาเหมือนกับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะว่างวดที่แล้วสลากเหลือเยอะนะฮะ วันนี้มีร้านโชคดีครับเป็นร้านขนาดใหญ่ก็นำมาติดป้าย แต่ว่าก็ติดป้ายเอาไว้ที่ราคาคู่ละเจ็ดสิบบาททำให้ประชาชนสนใจที่จะไปหาเลขที่ต้องการ ซึ่งทางพนักงานของร้านบอกว่าทางเจ้าของร้านต้องการให้ขายคู่ละเจ็ดสิบบาทนะเพราะว่างวดที่ผ่านมาขายไม่หมดตั้งใจว่ารอบนี้ จะคืนกำไรให้กับลูกค้าก็เลยลดราคาเหลือเพียงคู่ละเจ็ดสิบบาทเพื่อช่วยให้สามารถขายได้หมดไม่มีปัญหาเหมือนงวดที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเจ็ดสิบบาทนี่จะมีตัวเลขที่ประชาชนต้องการหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นเลขดังที่หลายคนอยากได้นะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ในราคานี้หรือเปล่าเหมือนที่คุณนัทบอกพอสลากกินแบ่งรัฐบาลขายออกไม่หมดทำให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยต้องปรับลดราคาลงในงวดก่อนคุณผู้ชมคำถามกลับมาก็กลับไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละค่ะว่าเอ๊ะจะเป็นเพราะว่าสลากที่เพิ่มในระบบจากหนึ่งร้อยล้านฉบับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านฉบับหรือเปล่าเพราะเพิ่งเริ่มกันไปเมื่อสิบหกกุมภาพันธ์นี้เองนะคะล่าสุดค่ะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาส่งสัญญาณแล้วนะคะว่าเตรียมจะทบทวนขอประเมินดูอีกครั้งขอเวลาประมาณสามเดือนนะคะประเมินความต้องการที่แท้จริงของผู้ซื้อสลากก่อนจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนการพิมพ์ในแต่ละงวดนี่แหละค่ะทางฝั่งของกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะดรธนวัฒน์พลวิชัยก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าหลังจากที่เริ่มจำหน่ายสลากเพิ่มขึ้นมาเป็น
อืม
หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ล้านฉบับต่องวด ขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาในการปรับตัวของตลาดนะคะ จะเข้าสู่จุดสมดุลมากน้อยขนาดไหน ขอเวลา สาม เดือนค่ะ ก็น่าจะได้เห็นความชัดเจนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยการเพิ่มสลากเข้าไปในระบบ ยี่สิบ ล้านฉบับในช่วงแรก แน่นอนส่งผลทำให้ผู้ค้านั้นสามารถเข้าไปจองซื้อระบบต่างๆนี่นะคะ ผ่านทางธนาคารกรุงไทยได้ เพราะที่ผ่านมาก็จะมีข่าวคุณนัทว่าพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนี่ถึงขั้นไปจองซื้อไปนอนเฝ้าหน้าตู้กัน แล้วก็สุดท้ายพลาดจองไม่ได้ไม่มีสลากมาขายนะคะ
ครับ
แต่พอเพิ่มสลากออกมาก็ทำให้มีผู้ไปจองซื้อสลากเพิ่มเป็นกว่า หกหมื่น คน จากเดิมนี่เข้าไปจองซื้อในระบบได้เพียง สองหมื่นสองพัน กว่าคนเท่านั้น งวดที่ผ่านมาก็ทำให้มีผู้ค้าหน้าใหม่เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้มีการประเมินความสามารถในการจำหน่าย และก็ไม่ได้ประเมินกำลังซื้อของประชาชน เพราะว่าหลายคนบอกแม้สลากจะเพิ่มขึ้นแต่เงินที่ซื้อสลากนี่เท่าเดิม
ฮะ ครับ
เคยซื้อสองใบก็สองใบ เคยซื้อหนึ่งใบก็หนึ่งใบเหมือนกัน
ฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาเนี่ยเพราะว่ารอบแรกที่เขาเพิ่มมาก็ต้องการที่จะให้คนจองซื้อมากขึ้นเพราะมีเสียงบ่นจากรายย่อยเยอะแต่พอเพิ่มขึ้นมาจริงๆกลับกลายเป็นว่าขายไม่หมดนะครับรายย่อยก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เอาไปจ่ายไปแล้วนะครับ
ค่ะ